วัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เรามาเปิดลุ้นแหนบรุ่นแรก หลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนกันนะครับ จะสร้างปีที่แล้วนะครับ ปี 2564 นะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันว่าผมจะ ได้เนื้ออะไรบ้างนะครับ รู้สึกจะมีเนื้อเงินกระไหลทองแล้วก็ ชุบนิกเกิลมีทั้งหมด 4 พิมพ์นะครับ รุ่นแรกนี่ผมไม่มีพลาดครับ นี่รุ่นแรก ใส่กล่องสีขาวมานะฮะ เดี๋ยวดู โอ้โห นี่ ได้กระไหลทองนะครับ กระไหลทองเป็นรูป พัดยศเนาะ ลงยานะครับแหม รุ่นแรกก็ได้กระไหลทองนี่มี run number ด้วยนะครับ มี run number ด้วยโอ้ยได้ number 2หลักด้วยครับ เบอร์14นะฮะ ได้เป็นกระไหลทองเลย เดี๋ยวมาชมลุ้นต่อไปนะครับผมจะได้อะไร รุ่นที่2นี่ เฮ้ย โอ้ยแหมนึกว่าไม่มีอยู่ด้านบน เฮ้ยได้เป็นกระไหลทองอีกแล้ว กระไหลทองเป็นทรงเสมานะครับ ลงยาแดง ซุ้มสีเขียวนะครับองค์หลวงพ่อนี่โบน้ำเงินครับเป็น3สีเลยนะครับ ด้านในเป็นรูปเหมือนหลวงพ่อพัดนะครับ แม่ได้กระไหลทองอีกแล้ว ได้เลขอะไร เลข2หลักอีกแล้วครับ เลข2หลักแม่ เดี๋ยวมาชมกันลุ้นต่อไปนะครับผมได้อะไร ลุ้นที่3นะฟึบ อุ้ย เป็นชุบนิกเกิลนะครับ ขอบชมพูนะครับ ชุบนิกเกิลขอบชมพู ได้ครบทุกพิมพ์ได้เลข2หลักอีกแล้ว เลข2หลักอีกแล้วครับชุบนิกเกิลนะครับ อันนี้เป็นชุบนิกเกิล เดี๋ยวมาชมกันอีกลุ้นนะฮะ นี่โอ้โหได้ครบทุกพิมพ์เลยครับ อันนี้เป็นสีน้ำเงินนะครับ ซุ้มเป็นน้ำเงินนะครับโบเป็นสีน้ำเงินเข้มข้างบนสีฟ้าสีเขียวนะฮะ รุ่นแรกได้เลขกี่หลักนะ มี run number ด้วยนะครับรุ่นนี้ นี่ เดี๋ยวมาชมลุ้นอีกลุ้นหนึ่งนะครับ เดี๋ยวดูที่ผมจะได้อะไรนะครับ นี่ อยู่ด้านบนเป็นไข่รูปไข่เหมือนเดิมนะครับ แต่เป็นคนละสีครับ อันนี้เป็นสีขอบม่วงนะครับ เดี๋ยวดูซิผมจะได้เลขสวยไหม อ้าวอุ้ยเลขสองหลังอีกแล้ว ลังนี้เลขสวยเนาะ หมายเลข50นะครับ เดี๋ยวผมดูรวมๆนะครับผมได้อะไรบ้างนี่ เป็น ชุบนิกเกิล3องค์นะครับ แล้วก็ได้เป็นกระไหลทอง1และกระไหลทอง2นะครับได้ครบทั้ง4พิมพ์เลย ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ เดี๋ยวมีอะไรมาให้ชมใน EP ต่อๆไปอีกนะครับขอบคุณครับ